กลับมาดูที่คำศัพท์คำว่าอีอยู่หน้า224นะคะอีตัวนี้ก็จะเป็นภาษาเขียนนะคะ คำนี้เป็นเจี้ยฉือคือคำบุพบท แปลว่าใช้ อาศัย ถือเอา ถ้าในความหมายที่มีความหมายว่าถือเอาเนี่ยนะหรือเอาเนี่ยจะความหมายจะคล้ายกับคำว่าป่าแต่ว่ามันเป็นภาษา古代汉语แล้วก็ส่วนมากจะใช้ในการสร้างเป็นเฉิงหยู่นะคะ อย่างเช่นคำนี้คือเฉิงหยู่อีเฉาเซิงตัวเฉิงหยู่คือคำสำนวนจีนสี่พยางค์ อีเฉาเซิงตัวคำว่าเซิงแปลชนะ อีเฉาเซิงตัวแปลว่าใช้น้อย ชนะมากคือใช้ทรัพยากรที่น้อยกว่า ไปชนะเอาชนะอาจจะว่าใช้คนน้อยกว่าเอาชนะคนเยอะกว่านะ หรือใช้ทุนที่น้อยกว่าเนี่ยไปเอาชนะส่วนที่หรือฝ่ายที่มีทุนมากกว่า ก็ใช้อีเฉาเซิงตัวได้เหมือนกันแต่ในสมัยโบราณ ที่ใช้กับการเดินทัพหรือการสู้รบทางทหาร ก็จะหมายถึงการใช้ทหารที่น้อยกว่า ไปเอาชนะ คู่ต่อสู้ที่มีจำนวนคนมากกว่า以帮助别人为乐以ตัวนี้นะคะแล้วก็มาตามด้วยคำว่า为以帮助别人为乐ตรงนี้จะมีความหมายว่าถือเอาถือว่าการช่วยผู้อื่นคือความสุข以帮助别人帮助别人คือช่วยผู้อื่น为乐乐ตัวนี้ก็คือความสุขนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งเป็นเฉิงหยู่以貌取人以貌取人คืออะไร คือ เอานะวงเล็บว่าเอาหรือใช้รูปลักษณ์ภายนอกตัดสินคนใช้รูปลักษณ์ภายนอกตัดสินคนซึ่งต่อมาเราก็จะแปลคำนี้ว่ามองคนจากรูปลักษณ์ภายนอก คำว่าเมาตัวนี้แปลว่าโฉมนะคะ โฉมที่อยู่ด้านนอกคือไหว้เมาแต่เมา ตัวอย่างอันนี้คือดูตรงนี้ที่ขีดเส้นนะคะ不能以菜的多少来判断人的诚意不能ก็อย่าหรือไม่สามารถ เอา อาหารมากน้อยแค่ไหนที่เจ้าภาพสั่งมาเลี้ยงเราเนี่ยนะคะ มา判断判断คือตัดสินวินิจฉัย人的诚意ความจริงใจของคนความจริงใจของคนในที่นี้คือคนที่เป็นเจ้าภาพสั่ง อาหารมาเลี้ยงเรา不能以菜的多少来判断人的诚意จึงแปลว่าเราไม่ควรที่จะ เอา อาหารที่สั่งมามากน้อยเท่าไหร่เนี่ยมาตัดสินความจริงใจของคน คำต่อมานะคะ因此因ตัวนี้就是因为此ก็คือแปลว่านี้หรือนี่因此就是因此就因为这个的意思คำนี้เป็นคำสันธานนะคำเชื่อม แปลว่าด้วยเหตุนี้จึง เพราะมีคำว่า因为这个เพราะด้วยเหตุนี้แล้วก็จึง คำนี้ก็จะใช้เป็นภาษา书面语มีความหมายเท่ากับคำว่า所以คำนี้จะใช้คู่กับ由于เพราะว่ามันเป็นคำที่书面语เหมือนกัน ภาษาในระดับเดียวกันคือภาษาเขียนเหมือนกันนะ由于สืบเนื่องจากว่านะสืบเนื่องจากว่านี้นี่นี่นี่นะแล้วประโยคหลังก็ จะเป็น因此ด้วยเหตุนี้จึงอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นจึงอย่างนี้อย่างนี้ตามมานะถ้าเราใช้ข้างหน้าว่า因为ข้างหลังมักจะตามด้วยคำว่า所以ซึ่งเป็นภาษาในระดับเดียวกัน แต่ว่าคุณจะใช้由于แล้วตามด้วย所以ก็ยังได้ความหมายก็เหมือนกันแต่ถ้าพูดถึง书面语จะเขียนเป็น书面语มันก็由于这样这样因此这样这样ประโยคหลังก็จะเป็นประโยคที่ เกิดขึ้นมาตามเหตุ ข้างหน้า由于นี่นะคะ เรามาดูว่าความแตกต่างระหว่างคำว่า因此กับ所以แตกต่างยังไงนะคะดูตรงนี้ค่ะ因为跟所以ทั้งสองคำ因此跟所以因此跟所以有什么不同因此กับ所以ต่างกันยังไงนะคะ ทั้งสองคำเนี่ยมันก็สามารถที่จะแปลว่า จึงได้ทั้งสองอันทั้งสองคำเลยแต่ว่าจะมีข้อแตกต่างก็คือว่า因此ไม่สามารถใช้ร่วมกับ因为ได้ ไม่ใช้คู่กับ因为ไม่ใช้ร่วมกับ因为เนื่องจากคำว่า因此มี因อยู่ตรงนี้แล้วที่แปลว่า ด้วยเหตุนี้แล้วก็此คือด้วยเหตุนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า因此จะใช้คู่กับ由于ได้แต่ไม่สามารถใช้ ร่วมกับ因为ได้ แต่所以ล่ะ所以สามารถใช้ได้กับทั้งสองคำที่ว่ามาคือ所以สามารถใช้ร่วมกับ因为ได้และ所以ยังสามารถใช้ร่วมกับ由于ได้ด้วย คือ可以一起使用แปลว่าใช้ร่วมกันได้นะคะ คำต่อมา尤其ที่แปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำนี้是副词คำกริยาวิเศษแล้วก็ใช้ในมักจะใช้ใน书面语แต่เวลาภาษาพูดปัจจุบันคนปัจจุบันพูดเนี่ยนะคะถ้าเขาต้องการเน้นมากๆเขาก็ใช้尤其ได้ก็มีว่า尤其是你โดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอนี่แหละนะคะ尤其喜欢尤其漂亮就是非常漂亮非常喜欢非常热闹的意思แต่尤其ก็จะใช้ในความหมายที่ มากกว่าอย่างเช่น尤其是นะมันจะมีดีกรีความเข้มที่เข้มกว่าว่า非常เข้มมากกว่าว่า十分นะ尤其是โดยเฉพาะคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ ตอนนี้มาถึงหน้า226นะคะ คำว่า有有คำนี้是介词คำอุปบท แปลว่าโดย หรือจาก โดยหรือจากนะมาดูตรงนี้ ถ้าแปลว่าจากข้างหลัง มักจะใช้กับสถานที่ แต่ถ้าเป็นคน เกี่ยวกับคนคำนี้ก็มักจะแปลว่าโดยเช่นรับผิดชอบโดยหวังจิงหลี่由王经理负责由你负责แปลว่ารับผิดชอบโดยคุณแต่ถ้า由王经理负责แปลว่ารับผิดชอบโดย ผู้จัดการหวังนะคะ由我买单ก็บอกว่า จ่ายบิลจ่ายค่านู่นค่านี่จ่ายค่าอาหาร โดยฉันคือฉันเป็นคนจ่ายตังค์นั่นเอง ถ้าบอกว่าอย่างนี้ล่ะ前门由前门入场入场แปลว่าเข้าสู่สนามหรือเข้าสู่ งานนะคะ由前门入场ก็แปลว่า จาก เข้าสู่งานเนี่ยนะจากประตูด้านหน้า由北京出发ก็ว่าออกเดินทางจากเป่ยจิ้ง由此可见แปลว่าจากนี้จะเห็นได้ว่าถ้าตรงนี้ก็จะมีความว่าจากแต่ถ้าตรงนี้由你负责由我来说吧ก็จะแปลว่าโดยนะก็คือ由我来说吧ก็เดี๋ยวฉันเป็นคนพูดแล้วกันให้ฉันเป็นคนพูดแล้วกันนะ แต่ภาษาเขียน由于ก็เป็นภาษาเขียนเหมือนกันนะคะจะเห็นว่าระดับ4นี้จะมีภาษาเขียนอยู่ค่อนข้างมากแล้วก็ มีคำที่เรียกว่าจิ้นอี้ฉือความ คำศัพท์ที่ มันทำให้เราสับสนหรือคำศัพท์ที่เราใช้ไม่ค่อยถูกมีความหมายใกล้เคียงกันหรือความหมายบางอย่างทับซ้อนกันเนี่ยอยู่ค่อนข้างมาก由于是连词เป็นคำสันธานนะใช้แสดงอะไรได้บ้างใช้แสดงเหตุผลสาเหตุ เป็นคำสันธานแปลว่าสืบเนื่องจาก สืบเนื่องจาก ด้วยเหตุที่ก็ใช้由于ได้เป็นภาษาเทียน ก็จะใช้ร่วมกับ所以ประโยคหลังมักจะตามด้วยคำว่า所以และก็ยังใช้กับคำว่า因此ที่เมื่อกี้พูดมาที่เป็นภาษาเทียนได้ด้วย因此ดังนั้นจึงนะคะ ก็ใช้ใน书面语ในนี้จะบอกไว้ว่า ใช้เป็น书面语ก็หลักๆก็ จะมี ตัวที่จะใช้คู่กันได้คือ由于นะคะ由于อยู่ข้างหน้าด้วยเหตุที่และข้างหลังจะตามด้วย所以หรือ因此นะคะ